สวัสดีค่ะ พบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะส้มมีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันนะคะ เป็น ISUZU D-MAX All New 1.9 ตัว S นะคะ ปี 2019 เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สีสันเขาโดดเด่นนะคะ แล้วก็ออกไปนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ก็แต่งครบจบในคันเดียวเลยสำหรับตัวนี้นะคะก็ออกรถง่ายมากๆเลยนะ ปัจจุบันนี้นะคะของเรานะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะต้อง walk in เข้ามาที่เต็นท์รถของเรานะคะ เราสามารถวิ่งเซ็นเอกสารนอกพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นภายในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ลงล้อแม็กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ก็แต่งในรูปแบบของแบบ ใครที่เป็นสายซิ่งเนี่ยจะถูกใจแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ไล่เบามาเรียบร้อยแล้วนะคะดูภายนอกเนี่ยสีสันคือโดดเด่นอยู่แล้วขับไปตรงไหนนี่แบบ สาวๆเหลียวแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าว่าภายในรถเนี่ยเขาเป็นรูปแบบประมาณไหนแต่งเติมอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปกันเลย เข้ามาแล้วนะคะกับภายในรถ ISUZU D-MAX All New 1.9 คันนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในเขาเป็นโทนสีดำค่ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคอนโซลเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะก็เขาจัดการแต่งตัวหัวเกียร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย power เนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างที่เขาแบบว่าแต่งมาแบบให้เรียบร้อยเลย โดยที่เราเนี่ยออกรถไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย หรือว่าใครแบบว่าอยากจะแต่งนู่นแต่งนี่ก็อาจจะแค่แต่งแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือออกไปก็ตอบโจทย์แน่นอนนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะหลังจากที่เราไปดูภายในห้องโดยสารกันแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวห้องเครื่องเนี่ยเขามีการตกแต่งอะไรมาบ้างเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะก็ อย่างที่บอกไปนะคะ ออกคันนี้ไปก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ตอบโจทย์สามารถออกไปปุ๊บแล้วขับรถเอาไปซิ่งเอาไปอะไรได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาทำเรื่องกับทางเต็นท์รถของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาหรือว่าติดต่อมาทางเพจ Facebook ของเราก็ได้ค่ะ มีน้องๆเซลล์นะคะ คอยบริการเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้เลย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกด้วยนะ เข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้ากับรถคันใหม่ๆเจ๋งๆสีสวยๆเดี๋ยวเอามาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ